สวัสดีค่ะ น้องณดาโดนแซะอีกแล้ว งานนี้แม่กบขอพูดบ้าง ตั้งใจทำคลิปคอนเทนต์ในช่องของตัวเอง แต่ไม่วายกลับมีชาวเน็ต เข้ามาคอมเมนต์คอยแซะอยู่ตลอดสำหรับน้องณดาวัย สิบสาม ปี ลูกสาวคนโตของกบสุวนันท์และบรูคดนุพร ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาบอกว่า สวยแบบแปลกๆ สวยแบบยังไงไม่รู้อะ แต่แปลกตรงตอนแม่กบสาวๆ แม่กบเรียบร้อยวางตัวดีไม่มีเต้นแบบนี้เลย คิดว่าลูกแม่กบจะเรียบร้อยตาม แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปอะเนอะ ล่าสุดยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่จบ น้องสวยค่ะ แต่ไม่ดังค่ะ และแน่นอนว่าแฟนๆ ที่ติดตามน้องณดาต่างออกมาปกป้อง พร้อมถามกลับว่าทำไมต้องดัง ในขณะที่แม่กบเห็นข้อความดังกล่าวก็อดจะแชร์ผ่านสตอรี่ไม่ได้ พร้อมแสดงความคิดเห็นว่า คิดเหมือนกันเลยอ่ะ ขอบคุณที่พูดแทนนะคะ ทำไมต้องดัง ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ